สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่สุริชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปที่พูดเกี่ยวกับ เรื่องวิญญาณนะครับ หลังจากที่เราคุยเรื่อง เขมรมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ พี่น้องที่ สงสัยถามพี่สุริชาติมาว่าทำไมไม่ลงเรื่อง วิญญาณเรื่องอาถรรพ์ที่เคยลง ก็ต้องเอาเรื่องนั้นไว้ก่อนนะครับเรื่อง ความมั่นคงเกี่ยวกับบ้านเมืองไว้ก่อน นะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกัน อาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงแต่ว่ามันมีส่วนนะครับ พี่น้องอย่าสงสัยว่ามีส่วนยังไงมีส่วน เกี่ยวพันกันก็คือมีการตายนะครับ ทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายของ เขมรหรือว่ากัมพูชา คือทหารของเขาทหารเราก็ตาย ทหารเราก็ตาย15 นายนะครับ ของเขานี่ ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ หลายท่านก็บอกว่า น่าจะเป็นหลักพัน หรือว่าหลายพัน แต่ว่าที่พี่สุริชาติได้ข่าวมาก็คือ ตอนนี้นะ800 กว่า ถามว่ารู้มาจากไหนก็รู้จากคนที่เขา ส่งข่าวให้พี่สุริชาติอยู่ประจำนะครับ แต่ข่าวเขานี่ น่าเชื่อถือได้แต่ว่า800 กว่าเนี่ย เป็นจำนวนที่เขาหาได้ เท่าที่เขาจะทำได้นะครับ ไอ้ที่มันเลยไป ไกลๆสถานที่ไกลๆเขาก็ไปหาไม่ได้ ก็คือประเทศเขมรมันก็ กว้างนะก็ไม่ใช่ว่าประเทศแคบๆนะเขาก็หาข่าวหาอะไรใน พื้นที่ที่เขาพอจะหาได้แค่นั้นเองนะครับ ก็เข้าใจตามนี้นะครับ แล้วที่จะมาคุยกันเรื่องนี้ ที่ว่าเกี่ยวกัน ก็คือการตายของทหารแล้วทีนี้ทหารไทยใช่ไหม ก็มีพี่น้องเราเอาศพออกมาได้หมดนะครับทหารเพื่อนร่วมงานเขาก็เอาศพออกมาได้หมดทุกคน นะแล้วก็ทำพิธี ถูกต้อง ตามวิธีทางความเชื่อของ คนไทยของศาสนาพุทธนะครับ ก็ทำไปเรียบร้อยนะครับอย่างสมเกียรติ มีทั้งการปูนบำเหน็จยศเงินเดือนอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับ เกิดเป็นคนไทยนี่ ดีครับ เป็นคนที่มีบุญมีวาสนาพอสมควร ถ้าเกิดเป็นคนอย่างคนเขมรคนกัมพูชานี่พี่น้องดูกันแล้วกัน นะว่าจะ อนาถาขนาดไหนอันนี้ไม่ใช่มาว่าเขานะเรื่องจริง นะของเรานี่มีทั้งเงินเดือนเงินประจำอะไรให้นะครับ ลูกจบออกมาเรียนหนังสือจบไปเรียนหนังสือ ทำงานได้เลยนะ เขาดูแลกันขนาดนั้นนะครับคนไทย นะตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาเนี่ยดูแลหมดฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับส่วนประเทศของเขมรของกัมพูชานี่ น่าสงสาร นะ เพราะว่าถึงแม้เขาว่าเขาจะเป็น ศัตรูของเรานะเป็นข้าศึกที่รบกันกับทหารของเรานะ จริงๆแล้วเขาก็ทำเพื่อชาติบ้านเมืองเหมือนกัน อาจจะทำไปอีกแบบหนึ่ง นะเป็นคู่กรณีกันก็สู้กันไป นะตามสภาพตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น แต่ในที่สุด การสูญเสียมันต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าเราหรือเขาของเราไม่มีปัญหาอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับแต่ของเขานี่ เท่าที่ได้ฟังข่าวแล้วก็ได้รับ ข่าวจากคนที่ เขาเคยส่งข่าวให้พี่สุชาติประจำ เขาบอกว่าในประเทศเขมรตอนนี้ มีการถามหาญาตินะครับ ญาติที่สูญหายไป ทางการก็บอกว่ามีไม่กี่คนไม่ถึง100นะแต่จริงๆมันหายไปตั้ง 6-7 พันนะครับไม่รู้หายไปไหน แต่ที่แน่ๆก็คือ เมื่อไม่เกิน 2-3 วันนี้ก็มีข่าวเกิดขึ้น ก็คือมี ทหารไทยนะครับแม้กระทั่งประชาชนชาวบ้านที่อยู่ติดชายแดน เขาจะได้กลิ่นเหม็นเน่านะครับ เหม็นเน่ากลิ่นแบบนี้เขารู้ทันทีแล้วว่านี่คือกลิ่นศพของคนตายนี่แหละ นะครับพอประกอบกับมีข่าวเรื่องกับมีอีแร้งอีกาบินผ่านไปผ่านบินไปตรงนั้น ก็พากัน สันนิษฐานว่าอาจจะมากินซากศพ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ความจริงก็คือทหารเขมรนี่หายไปเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าหายไปไหน คนที่เอาศพกลับมานั้นก็ ทำศพอย่างอนาถา นอกจากนั้นก็เกิดเสียง เกิดมีคลิปเลยไม่ใช่เสียงคลิปได้ยินเสียงหมาหอน บริเวณภูมะเขือนะครับ น่ากลัวมากนะหมาหอนแบบหอนมาหลายวันแล้ว และที่น่าแปลกแล้วก็คือ ครบ7 วันนะครับหลังจากที่ สู้รบกับฝ่ายไทยฝ่ายเราเนี่ย ที่ทหารเขมรเสียชีวิตนะครับ เขาบอกว่าเยอะมากเต็มป่านะครับ ไม่มีการนำศพออกมา กลิ่นก็เน่าเหม็นนะครับส่งกลิ่นอบอวน เสียงหมาหอนก็เกิดขึ้นครบ7 วัน ก็ตามที่เขาบอกไว้ ครบ7 วันเนี่ยคนที่ตายจะรู้ตัวว่า ตัวเองตายนะครับ ซากศพของทหารที่ต่อสู้ เพื่อเกี่ยวกับเรื่องดินแดนเนี่ย ก็พากัน รู้ตัวแล้ว ตามที่ได้ เรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้คือได้รับรู้มานะครับรับการบอกเล่า จากผู้ที่ท่านรู้ท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าเป็นแบบนี้คือ วิญญาณเมื่อรู้ตัวก็จะออกมานั่งนะครับ ออกมานั่ง ออกมาเดิน ออกมาดู ว่าไอ้ซากศพเนี่ยใคร เป็นใคร เมื่อรู้ตัวว่าเป็นตัวเองจะรู้ตัวเองว่าตัวเองตายแล้วนะครับ ก็จะเกิดอาการโศกเศร้า และการโศกเศร้าเนี่ยก็จะโศกเศร้าแบบ เรียกว่ามากนะครับ ผิดปกติมากกว่าคนธรรมดาที่โศกเศร้านะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนที่เขาเข้าสนามรบมา พี่น้อง ก็คงจะพอรู้นะครับพี่น้องบางคนอาจจะไม่รู้ไม่ทราบ แต่สำหรับพี่สุชาติหรือว่าคนอื่นที่เคยมีอาชีพรับราชการทหารนี่รู้นะครับว่ามันมีความรู้สึกยังไง เข้าสนามรบมาก็กลัว ประจันหน้ากับข้าศึกก็จะกลัวแล้ว ขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วจะห่วง พ่อห่วงแม่ห่วงลูกห่วงเพื่อนห่วงทุกอย่างคนที่รู้จัก กลัวจะได้พรากจากกัน อาจจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีก นะครับนี่คือความห่วงมันจะ ผิดปกติกว่าคนธรรมดา นะ หลายร้อยเท่าผมจะบอกให้เลยเพราะการเข้าสู่สนามรบก็คือท่านตายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อท่านไม่มีคำสั่งให้ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ไปต่อสู้กับข้าศึกเนี่ย ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่ หมายความว่าชีวิตของท่านเนี่ยหลุดลอยออกจากร่างไปแล้ว วิญญาณหลุดจากร่างไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับนี่คือความเป็นจริง นะ พอ ตัวเองเคราะห์ร้ายโชคร้าย ตายครบ7 วันร่างกาย วิญญาณก็จากร่างแล้วก็มาดู ร่างตัวเองพอรู้ตัวเองตายทีนี้ก็จะโศกเศร้าแล้วไปไหนไม่ได้นะ ทำไมไปไหนไม่ได้เพราะว่า ไม่มีการทำพิธีนะไม่มีการทำพิธีเรียกวิญญาณเรียกอะไรให้กลับไปบ้านแต่ของไทยนี่ทำแต่ของเขมรไม่ได้ทำให้กลับไปบ้านไปหาครอบครัวไปหาคนที่รัก ไม่มีการเรียกไปวิญญาณก็อยู่ในนั้นเลย อาจจะมีคนตายเป็นพันๆนะครับเป็นร้อยหลายร้อยเป็นพัน ก็จะอยู่อย่างนั้น นะ วิญญาณจะอยู่อย่างเศร้าโศก ผมมีความเชื่ออยู่แล้วว่าวิญญาณเนี่ยเวลาออกจากร่างเนี่ย เขาจะไม่เดินไปนั้นนะครับจะไม่ไปห้อยหัวไปหลอกคนไปแหกอกอะไรไม่ใช่เขาจะอยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ เขาก็ยังจะคิดถึง พี่น้อง คิดถึงคนที่เขาห่วงมันจะมีห่วงอยู่ในตัวของวิญญาณอยู่ นะครับ สภาพของวิญญาณก็คือจะอยู่ ตามความเข้าใจนะ ก็จะอยู่แบบ นิ่งๆอาจจะมีการเคลื่อนไหวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ความทุกข์ระทมมีอยู่อย่างแน่นอน วันใดที่จิต เกิด แข็งกล้าขึ้นมาวันนั้นเขาก็จะส่งสัญญาณออกมา อย่างวันที่7ครบ7วันเนี่ยเขาจะส่งจิตวิญญาณออกมานะครับ แล้วก็หมานี่ก็ เสียงส่งเสียงหอนโหยหวนน่ากลัวนะครับพี่น้องไปดูในคลิปได้เลย นั่นแหละครับแสดงว่าจิตวิญญาณของเขานี่ แข็งกล้าในวันนั้น แล้วก็เลย ส่งมาถึงว่าจะไปหาญาติพี่น้อง แต่พอดี หมาเนี่ยเขา มีเซนส์ มีจิตสัมผัส ที่ดีที่แข็งแรงกว่ามนุษย์เราก็เห็นก่อน แล้วก็มีการตอบสนอง ก็เลยหอนออกมาอย่างน่ากลัวเป็นแบบที่คลิปนั่นแหละครับ พี่น้องจะสงสัยว่าพี่สุชาติรู้ได้ยังไงไปพูดเป็นตุเป็นตะ นะ นี่คือความเชื่อนะครับ พี่น้องไม่จำเป็นต้องเชื่ออย่างที่พี่สุชาติ พูดนะ ถ้าท่านใดอาจจะเข้าใจว่าพี่สุชาตินี่พูด แบบไม่มีหลักการไม่อะไรก็ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าพี่สุชาติพูดตามที่ตัวเองเชื่อ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เคยเห็นหลายครั้งแล้วเรื่องการปรากฏตัวของวิญญาณ จะเป็นในลักษณะแบบเดียวกันหมดนะครับ คือเขาจะอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆนะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับ วิญญาณของทหารของนักรบเนี่ย พี่สุชาติเคยประสบครั้งหนึ่งนะครับ ที่โรงเรียนการเมืองการทหารที่ภูหินล่องกล้า อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พี่น้องคงเคยไปนะ ใครที่เคยไปเที่ยวทับเบิก แล้วก็ไปหินล่องกล้า เส้นทางเส้นนั้นมันจะมีโรงเรียนการเมืองการทหารใช่ไหม ถ้าท่านใดเคยไปบอกเลย ปีพ.ศ. 2528 พี่สุชาติเคยไปปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณนี้ก็คือ จะไปที่บ้านทับเบิก ตอนนั้นยังไม่เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ ไม่มีนะ ไม่ใช่ถนนลาดยางทุกวันนี้นะ ทางขึ้นตรงอำเภอหล่มเก่าเนี่ยจะเป็นดินลูกรังนะครับ แล้วก็ช่วงที่ไปมันเป็นช่วง หน้าฝน ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ประมาณต้นเดือนตุลาคม ฝนก็ยังมีตกลงมาบ้าง แต่มันขึ้นทางทับเบิกไม่ได้ ไอ้ขึ้นใช่ ขึ้นทาง อำเภอหล่มเก่าไม่ได้ ก็ต้องไปขึ้นอ้อมไปขึ้นทาง บ้านแยง แล้วก็ ขึ้นทางภูหินล่องกล้าทางโน้น พอดีไปถึงโรงเรียนการเมืองการทหาร ตอนนั้นสองข้างทางก็จะมีเชือกฟางขึงตลอด เชือกฟางสีแดงๆ แล้วเขียนไว้ บอกว่า ห้ามข้าม บอกว่าห้ามข้าม ที่นี่มีกับระเบิด เขาเขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับ สองฝั่งเลย ฝั่งถ้าขึ้นทางโน้นฝั่งทางขวาก็จะเป็น โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นทางไปทับเบิก ตอนนั้นเป็นถนนลูกรัง ขึ้นไปรถ GMC แล้วก็ รถ เขาร้ายนะครับ ไปเหยียบกับ สะเก็ดระเบิดนะครับ สะเก็ดระเบิดก็เป็นพวกคงจะเป็นพวกปืนใหญ่นะครับ พวกปืนใหญ่แล้วยิงไปก็แตกใช่ไหม แตกก็ตกอยู่ตามพื้นแล้วมันเป็นเหล็กนะครับ มันแข็งแล้วก็คมด้วย รถ GMC มี10 ล้อก็ไปเหยียบ ยางแตกไป4 เส้นนะครับ ข้างหลัง3ล้อหน้า1นะครับก็เลยไปไม่ได้ก็จอดตรงนั้น จอดตรงหน้าโรงเรียนการเมืองการทหารเลยนะครับ ผ่านไปเมื่อไหร่จะต้องนึกถึงทันทีนะครับ ไปถึงแล้วก็ต้องจอดตรงนั้นไปไม่ได้ฝนก็ตก นอนอยู่ตรงนั้น1 คืนนะครับ2 วัน กว่าจะได้ออกก็นานพอสมควร ก็ช่วงนอนกลางคืนพลขับเขาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนวิสุชาตินี่แหละ เขาชื่อวิรัตนะครับ ก็ วิรัตก็ชวนขึ้นไป บอกชาติ ขึ้นมากับกูข้างบนเนี่ย วิรัตก็เลยขึ้นไปเป็นนั่งไปนอนไม่มีเตียงครับพี่น้องนึกเห็นที่ขับรถGMCมันจะมีแค่หลังคา แล้วก็ไปนอนคดอย่างนั้นเนี่ยยุงก็เยอะนะครับแล้วก็ แต่ข้างล่างเนี่ยก็จะมีลูกน้อง2 คนนะครับเป็นพลทหาร2 คนก็นอนข้างล่างนอนอยู่ใต้ท้องรถ GMC นะ แต่ก็อยู่ได้นะครับ ก็นอนตรงนั้นพอกลางคืนก็นั่งคุยกับวิรัตอยู่ พี่น้องเชื่อไหมประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะครับ วิรัตสะกิดข้างเลยบอกชาติ มึงเห็นนั่นไหม เห็นอะไรมึงเห็นที่โรงเรียนการเมืองการทหารไหม ใครวะ ประมาณ10 กว่าคน กำลัง ยืนอยู่บางคนก็นั่งอยู่ แล้วก็ตกใจนะกลัวนะกลัวเป็นคอมมิวนิสต์ ไม่ได้กลัวว่าจะเป็นผีเป็นวิญญาณนะ กลัวเป็นคอมมิวนิสต์เฮ้ยคอมมิวนิสต์มานี่หว่า ไหนบอกไล่ไปหมดแล้ว มอบตัวกันหมดแล้ว ก็ดูก็ตั้งใจดูก็เห็นเป็นรูปคนนะครับแต่งกายเหมือน ทหารปลดแอกนะครับ แต่มันก็มีแค่ลางๆนะ ก็มองเห็นอยู่ กลัวก็กลัวคิดว่าเป็นคอมมิวนิสต์เขาจะมาจับ แต่ก็ไม่มานะครับระยะห่างก็ประมาณไม่เกิน50 เมตร เขาก็ อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่กระดุกกระดิกนะครับ ก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวยึกยักยึกยักบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ ก็เห็นเขา ยืนคุยยืนชุมนุมกันอยู่ก็ไม่เงียบก็ไม่กล้า กลัวก็กลัว นะครับ เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับนานมาก จนเผลอหลับไป นะ เผลอหลับไปไม่รู้ตัวแล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็ยังเห็นเขายืนอยู่ท่าเดิมนะครับ มั่นใจนะเพราะว่าไม่ได้เห็นคนเดียว ลูกน้องข้างล่างก็เห็นนะ พลทหาร2 คนนะ เขามาเล่าฟังตอนเช้าบอกเขากลัวมากเขาต้องนั่งบังล้อรถกลัวเขากลัวเขาถึงว่าคอมมิวนิสต์มาแต่ก็ไม่มาสักที เขาเลยถามว่าเป็นคอมมิวนิสต์ไหมพี่ชาก็บอกไม่มั่นใจ ว่าเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่า เป็นวิญญาณหรือเปล่าเพราะว่าแถวนี้เขามีการปะทะกันแล้วก็มีการตายกันหลายคน ถ้าเป็นคอมมิวนิสต์จริงเขาต้องข้ามมาสิ ถูกไหม และอย่างคนที่ตอนนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับไปหมดแล้ว แล้วแถวนั้นก็มีทหารเราอยู่เป็นระยะระยะนะครับมีรถทหารช่าง ทหารพราน นะทหารหลัก ที่ไปตั้งฐานแถวนั้นก็ มีอยู่พอสมควร ก็ไม่น่าจะมีคอมมิวนิสต์มาเคลื่อนไหว แต่พี่เราเห็นจริงๆเห็นกับเพื่อนแล้วก็พลทหาร นี่คือวิญญาณของ นักรบไม่ว่าเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์กองทัพปลดแอกหรือว่าเป็นทหารเขมร หรือว่าวิญญาณใครก็แล้วแต่ก็จะอยู่ในสภาพนี้ หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาก็จะอยู่สภาพนี้ไม่ไปไหนนะครับ จนกว่าจะมีการเรียกวิญญาณกลับไปบ้าน แต่ตอนหลังได้ทราบว่า ญาติพี่น้องของ คอมมิวนิสต์ทหารปลดแอกสหายท่านพวกนั้น เขามาเชิญวิญญาณญาติเขากลับไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเห็น ทหารเขมรก็เช่นเดียวกัน จะตกอยู่ในสภาพนี้อีกนานนะครับจนกว่าจะมีการเรียกวิญญาณกลับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหน เขาก็ยังคือนักรบที่ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์เพื่อ ประเทศชาตินะครับ ฉะนั้น ทาง ผู้นำของเขมรกัมพูชาเนี่ย ท่านใจดำมากนะครับไม่มาเรียกวิญญาณ ลูกน้องท่านกลับไป ปล่อยให้เขาทนอยู่อย่างทุกข์ทรมานนะครับ จนกระทั่งส่งวิญญาณ เรียก ทำให้กระแสจิตวิญญาณของตัวเองส่งวิญญาณเนี่ยส่งกระแสจิตจะไปหาญาติให้ได้ แต่ไปไม่ถึงนะครับมาอยู่แค่ในหมู่บ้าน คนที่รับรู้ก็คือหมานะครับ ส่งเสียงร้องอย่างโหยหวน เป็นที่ น่ากลัว แล้วก็น่าเวทนานะครับ ถ้าท่านได้ดูอยู่นะท่านรีบมาเรียกวิญญาณเขากลับไป อย่ารอมาเก็บกระดูกนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะมาเก็บกระดูกอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าท่านจะต้องข้าม เข้ามาที่ภูมะเขือแล้วก็ต้องต่อสู้กับทหารไทย ผมว่าท่านไม่ได้เก็บนะครับ ท่านจะมาเพิ่ม นะ รีบมาขอรีบมา ทำวิธีเรียกวิญญาณเข้าไปทำที่บ้านก็ได้ครับ ทำให้ถูกต้อง นี่คือ อีกมิติหนึ่งของวิญญาณที่พี่สุรชาติได้รับรู้รับทราบนะครับ พอได้รู้เรื่องนี้รู้เลยว่าจะเป็นยังไง นะวิญญาณก็จะมีสภาพแบบนี้ เขาไม่ใช่เดินเพ่นพ่านนะครับ เขาก็จะมี สถานะของเขาอยู่คือเขาจะอยู่เฉยๆนิ่งๆนะครับ แต่ว่าในใจของเขามีความทุกข์ระทมมีความทรมานเพราะคิดถึงญาติพี่น้องอยากจะกลับบ้าน นี่คือความรู้สึกของทหาร ไม่ว่าชาติไหนจะเป็นแบบนี้แบบเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าพี่น้องฟังเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจพี่สุชาตินะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรใหม่ๆมีเหตุการณ์ที่ ไม่ปกติ พี่สุชาติจะมาแจ้งพี่น้องทางช่องนี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ